หลอม โฟกัสไหม
เหยียบ
แล้วอะไรต่อปะ โอ้ยร้อน <laughs> สวัสดีครับผมยินดีเข้าสู่ช่องผมชื่อตี๋นะครับคลิปนี้เป็น EP ที่2นะครับคลิปนี้เราจะพามาดูว่าลูกค้าซื้อขายทองนะครับทองอันนี้ลูกค้าส่งทองมาในสภาพของกรอบพระเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูก่อนอันนี้จากเพจสร้อยโกเมนจันทบุรีนะครับผมเป็นแอดมินอยู่ผมทำหลายอย่างพูดง่ายๆเถอะ
เท้าสักหน่อยเป็น
นี่
เงินมันน้อย เงินมันน้อย
<laughs> อันนี้เป็นลูกค้าเจ้านี้นะครับเขาส่งของมา เราหน้าที่เราก็คือแกะ เช็คเปอร์เซ็นต์ทองแล้วก็โอนตังค์ให้ลูกค้าเรื่องมีแค่นั้นครับผมแล้วอะไรต่อปะ
<laughs> หรือว่าอ่ะเดี๋ยวผมถามดีกว่าเผื่อว่าใครที่อยากจะรู้ว่าทองเก่าหรืออะไรไงวันนี้เราก็พูดเกี่ยวกับเรื่องทองเก่าทั้งหมดแล้วกัน
อันนี้
เจ๊เป็นอะไร มีอะไรเปล่า
จะมีอะไรล่ะ
ว่าเจ๊มีพิรุธนะเนี่ย
พวกอย่างกูมีพี่ลูกเหรอ
คำถามที่หนึ่ง
มีรางวัลปะ
ไม่มี <laughs> มา
ร้านเราก็คือว่าเรารับซื้อทองด้วยทีนี้มีลูกค้าเขาเอาทองเก่ามาขาย
นี่นะครับ
เราก็จะ สิ่งแรกที่เราจะทำเลยก็คืออะไร
หลอม
<laughs> ไม่
<laughs> หลอม
ลูกค้าเราเอามาให้เราควรจะเช็คอะไรบ้างสำหรับทองเก่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้
สิ่งสมมติว่าลูกค้าส่งของมานะครับสิ่งแรกที่เราจะเช็คก่อนก็คือเราจะเช็คเปอร์เซ็นต์ทองด้วยเครื่องสแกนข้างหลังผมนะครับพอเช็คเสร็จเนี่ยว่ามันมีทองคำแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำต่อไปสมมุติว่ากรณีที่อยู่ในสภาพของพระอย่างอันนี้นะครับอันนี้ผมแกะออกมาแล้วนะคราวนี้ถ้าเราสแกนเรียบร้อยแล้วมันขึ้นว่ามีค่าทองคำอยู่โอเคขั้นตอนต่อไปของเราคือเราจะไปทำการหลอมอย่างเช่นกรณีของลูกค้าคุณพี่ท่านนี้นะครับเราจะเอางานทั้งหมดเนี่ยไปหลอม นะครับหลอมแล้วก็ ยิงเปอร์เซ็นต์ ว่าใบเนี่ยมันมีทองกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเราก็ทำการซื้อทองตีราคาณทองวันที่ลูกค้าส่งของมาถึงผม คำถามนี้ผ่านไปคำถามต่อไป
แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่รู้เปอร์เซ็นต์ทองเราที่ร้านเราสามารถ
รับยิงเปอร์เซ็นต์ทอง
<laughs> ในราคา
100 บาท
โอเค
ขายของขายของ
ขายของ เราเอาทองไปหลอมเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถเอาทอง มาทำอะไรได้บ้าง
เอาง่ายๆคำถามว่าทองเนี่ยผมซื้อมาแล้วเนี่ยผมเอาไปทำอะไรผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องมีคำถามเนาะอย่างโรงงานเราผลิตจิวเวลรี่ถูกต้องไหมครับคราวนี้วัตถุดิบหลักวัตถุดิบ วัตถุดิบหลักสำคัญของเครื่องประดับเลยก็คือทองเนี่ยแหละครับคำถามต่อไป
ต่อไปก็คือสภาพของที่ทองเอามาขายเนี่ยเราจะต้องหลอมมาแล้วหรือว่าเป็นทองที่เป็นมาเป็นกรอบพระเลยไหมที่เวลาเรามาขายเฉพาะที่ร้านเรานะ
อ๋อ
ที่ร้านอื่นเราไม่รู้
ฮะ โอเคเฉพาะในกรณีที่เอามาขายร้านผมนะถ้าลูกค้ามีอุปกรณ์ในการหลอมอยู่แล้วก็สามารถหลอมรวมเป็นหนึ่งได้เลยในกรณีที่มีนะแต่ถ้าเกิดไม่มีส่งมาให้ร้านหลอมให้ก็ได้แต่ต้องแจ้งนิดนึงว่าในกรณีที่ลูกค้าหลอมมาร้านต้องหลอมซ้ำอีกหนึ่งครั้ง
งั้นเดี๋ยวเราก็ไปหลอมทอง
โอเค
Guess I'm just a play date to you.
นี่ครับหลังโอ้ยร้อน หลังจากที่เราหลอมทองนะครับเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วโฟกัสไหม
เยี่ยม
ไปเราไปยิงเปอร์เซ็นต์กันนะครับอุปกรณ์ตัวเดิมครับอันนี้ทองที่เราหลอมของลูกค้ามาเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็เข้าเครื่องตัวนี้เลย ปิดฝา สวาบ เสร็จปั๊บ นี่นะครับอันนี้คือหน้าจอ ของทองที่ลูกค้าเราจะสแกนอยู่วงนี้ปั๊บไปลองดูกันทองลูกค้ากี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะหลังจากที่เราไปหลอมนะครับหลอมทองเป็นก้อนหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วก็ ยิงเปอร์เซ็นต์ทองเรียบร้อยแล้วนะครับเปอร์เซ็นต์ทองก้อนนี้ได้ทั้งหมด 85.78% คราวนี้เดี๋ยวก่อนหน้านี้นะครับผมได้ลองยิงก่อนหลอมมาด้วยมันขึ้น 91.85% แล้วทำไมหลอมเสร็จมันถึงลดลงนี่นะครับให้ดูแผ่นซ้ายกับแผ่นขวา คราวนี้ผมจะอธิบายก่อนว่ากรอบพระหนึ่งใบสิ่งที่มันจะมีในกรอบหนึ่งใบนะครับก็คือทองแม่มันก็คือทองเนื้อๆเนี่ยครับเน้นๆเลยเนี่ยตรงเนี้ย เสร็จปั๊บน้ำยาประสานน้ำยาประสานคือตามซอกนี้ ซอกนี้คืออะไรน้ำยาประสานมีหน้าที่ทำการเชื่อมแผ่นแม่ทองแผ่นนี้ทองแผ่นนี้ให้มันติดด้วยกันคราวนี้ที่มันจะเชื่อมกันได้คือว่าน้ำยาประสานต้องละลายก่อนแผ่นงานเสมอถ้าเกิดว่าน้ำยาประสานเนี่ยมันละลายพร้อมกันหรือละลายช้ากว่าแผ่นงานเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยงานมันจะพังคือตัวงานจะละลายก่อนจะให้น้ำยาประสานละลายก่อนได้ต้องทำยังไงผสมทองให้มันต่ำลงเท่ากับว่าตามซอกเนี่ย นะครับของกรอบพระรอบเลยเนี่ยมันจะมีน้ำยาประสานอยู่ทุกใบเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เองจะทำให้เปอร์เซ็นต์ทองของกรอบพระเราเวลาเราหลอมเป็นหนึ่งเนี่ยเปอร์เซ็นต์ทองมันจะต่ำลง
เราสรุปแล้วเวลาลูกค้าเข้ามาขายทองเนี่ยเขาจะได้เปอร์เซ็นต์ 85 หรือเปอร์เซ็นต์แรกที่เราได้ยิน
เปอร์เซ็นต์สุดท้ายนะครับเพราะถ้าเกิดว่าร้านซื้อเปอร์เซ็นต์แรกที่ยิงไปร้านก็จะขาดทุนทันทีเลยร้านก็จะขาดทุนทันทีเลย ร้านก็จะขาดทุนทันทีเลย
กำไรให้ลูกค้าไม่ได้
ไม่ไหวนะ <laughs> เยอะๆไปไม่ไหวนะคราวนี้แต่ละร้านเนี่ยเวลาซื้อทองขายทองอ่ะแต่ละร้านจะถอยไม่เท่ากันจะถอยแต่ 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 นะครับแล้วแต่ละร้านเพราะฉะนั้นอย่างกรณีร้านผมเนี่ยผมจะถอยบาทละ 3,000 กรณีทองเก่านะคนละเรื่องกับทองร้านทองนะแต่อันนี้คือก็คุยกันเองความพอใจระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับผม
ถ้ามีใคร
มีใครสงสัย
สงใจอะ
เกี่ยวกับเครื่องประดับแบบเพชรทองพลอยทองคำอะไรพวกนี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าคลิปไหนสามารถบอกได้ก็จะบอกให้เพราะว่าบางคลิปเราไม่สามารถทำให้ลูกค้าดูได้มันเป็นเรื่องของวิชาชีพของช่างทองทั่วประเทศไทยนะครับบางทีมันเราก็บอกไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเขาก็ทืบร้านผมเนาะสำหรับคลิปนี้หวังว่า
อย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่ง
ฮะจะจบแล้ว
พี่จะรีบจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
มีเขายังสงสัยอยู่ทำไมเราถึงบอกราคาของที่เราขายไม่ได้
มีลูกค้าถามเยอะมากเลยเวลาผมโพสต์คลิปใน ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจเอ่ยใน YouTube เอ่ยจะมีลูกค้ามาถามราคาสินค้าทำไมผมไม่บอก ที่จริงเราอยากบอกมากนะแต่มันบอกไม่ได้เพราะว่าราคาทองแต่ละวันมันไม่เท่ากัน
อะไรเงี้ย
ร้านอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ลูกค้าท่านใดอยากได้เครื่องประดับนะครับ
ที่ไม่มีวันหยุดเลย
เฮ้ย
ทำงานทุกวันเลย เหนื่อยตายเลยเนี่ย
วันจันทร์ถึงวันเสาร์เราเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับผมวันอาทิตย์ขอหยุดวันหนึ่งครับไม่ไหวครับประสาทเสียทั้งวันทั้งอาทิตย์แล้ว สำหรับคลิปนี้หวังว่าลูกค้าจะมีประโยชน์
ฝากช่องด้วยฝากช่องด้วย
ช่องผมชื่อตี๋ครับ
อย่าลืม
กด ติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็แบ่งปันคลิป ความรู้เดี๋ยวจะมีอีกเยอะครับจะอัพประมาณสักทุกอาทิตย์เนาะถ้าช่างตัดต่อตัดไหวนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สงสัยอะไรก็ถามได้ มีคนเดียว
โอ้ย